สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยของเรานะคะ สูตรของแอดและก็สูตรของหลานนะคะ โอ้ สูตรหลานนะคะ แตกสามตัวตรง เอ้ย แตกไม่ไม่ไม่สามตัวตรงเนาะวันนี้นะคะ แตกสามตัวชุดเน้นอีกแล้วนะคะ ได้แต่ฮานอยนะคะ ลาวพัฒนานี่เข้าวินนะคะ ทุกคนสายไอ้นี่ก็จับตามองนะคะ ชุดวินสูตรหลานนะคะ ไม่ว่าจะลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยก็ดีนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ โอ้ยผ่าผ่าเนาเอ็ด <laughs> ผ่าเนาเอ็ดอยากออกกล่องบ่ค่ะ มาดูกันนะคะ แนวทางฮานอยของเรานะคะ งวดประจำวันที่ สิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์อ่าวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์อ่าเสาร์วันเสาร์เนาะเราจะมีลงให้ทุกวันนะคะ แนวทางฮานอยนะคะแอดก็ปล่อยแนวทางเรื่อยๆนะคะ ท่านที่ว่างนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังแนวทางเลยนะคะ แนวทางที่จะปล่อยนะคะ ส่วนมากนะคะจะเป็น รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาจะสลับกันนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ทั้งลาวพัฒนาทั้งรัฐบาลไทยนะคะแอดจะปล่อยสลับกันเลยนะคะ ใครที่ว่างๆนะคะ ก็แวะเข้ามารับชมรับฟังกันเด้อค่ะ อ้าวนี่นะคะ จะมีตัวไหนนะคะมาให้ เอฟ ซี นะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ จับตามองนะคะ จับตามองค่ะทุกคนนะคะ เอฟ ซี ก็รออยู่ว่าสันคอยกระทา อยู่แอดว่าสันแนวทางเจ้า <laughs> ลงให้ค่ะ ลงให้ตลอดเลยค่ะ เรื่อยๆค่ะ ทุกคนช่องนี้โอ้ยปล่อยปล่อยตลอดนะคะ แต่ว่าแอดจะมีทำแนวทางนะคะทำแนวทางค้างไว้ค่ะทุกคนนะคะทำแนวทางค้างไว้เพื่อที่เสาร์อาทิตย์นะคะแอดจะได้ลงค่ะ เวลาวันว่างนะคะ วันว่างหรือมีช่วงจังหวะที่ว่างนะคะแอดจะทำรัฐบาลไทยนะคะ ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ หรือว่าอัดคลิปนะคะที่ไอ้นี่นะคะไว้นะคะ แล้วก็จะค้างไว้ใน YouTube นะคะที่ เอฟ ซี สอบถามมานะคะอ่าคือนานปล่อยที่แอดว่าสันแอดปล่อยเรื่อยๆค่ะปล่อยเรื่อยๆนะคะไอ้พวกนั้นก็คือเวลามันยังไม่ถึงเวลามันจะปล่อยนะคะ แต่ก็ปล่อยก่อนหวยออกแน่นอนนะคะอ่าส่วนมากนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยที่ เอฟ ซี ถามเจอเสาร์อาทิตย์เนาะอ้าวมาดูฮานอยกันนะคะ ทุกคนนะคะนอยกิจนะคะฟาดเลยสามเก้าอ่าสองหกนะคะหนึ่งหกสอง หนึ่งหกสองหนึ่งสองหกนะคะ เข้านอยกิจเลยนะคะสองเจ็ดเก้าค่ะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ มือแปลงเฮานะคะ แตกสามตัวนะคะ โอ้แตกสามตัวสนั่นเลยค่ะช่วงนี้นะคะ แปดเจ็ดพัฒนานะคะแปดเจ็ดพัฒนานะคะ ทุกคนนะคะหกแปดหนึ่งนะคะนี่หกแปดหนึ่งเอาหนึ่งมาใส่ค่ะ ทุกคนเจ็ดหกเจ็ดเก้านะคะ พิเศษนะคะเก้าสี่เข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เข้าตัวเน้นเนาะสามแปดนะคะหน่วย วี ไอ พี นะคะ ทุกคนนะคะเก้าสี่นะคะเก้าสี่แล้วก็ เก้าสี่แล้วก็เจ็ดเก้านี่เด้งเลยเนาะสามสี่ไม่ได้นะคะสามสี่ไปไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ รัฐบาลไทยมันออกอย่างห้าศูนย์เก้าบ่ อ๋อมันไม่มีห้านะคะในนี้นะคะห้าศูนย์เก้าไปบ่ได้ค่ะส่วนมากแอดจะชอบมากนะคะศูนย์หกศูนย์เก้าเลขกิ๊กกับเลขชูนะคะ หวยมันน่าสิออกวนอยู่นี่บ่จ้ะ วันจันทร์สิออกตัวใดเนาะลุ้นดีนะคะลุ้นดีก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ ผิดพลาดตรงไหนนะคะกราบขอโทษขออภัยนะคะดูเป็นแนวทางนะคะดูเป็นแนวทางอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะคะตัวเลขนะคะมันก็เยอะนะคะทุกคนนะคะตามสูตรว่ากันไปตามสูตรแล้วก็ตามใจฉันนะคะ ตามสูตรบ้างตามใจฉันบ้างนะคะ เอฟ ซี ก็ลองจับเอาค่ะส่วนมากแนวทางของเรานะคะเป็นแบ่งปันกันมากกว่านะคะไม่มีใครรู้จะออกตัวไหนนะคะถ้าว่ามันเยอะนะคะว่ามันเยอะเราก็เอาตัวที่เราชอบนะคะส่วนมากพวกแอดจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะคะ เอ่อถ้าว่าเลขเยอะก็ไปตัวที่เราชอบนะคะซ้ายเลขธูปนะคะมี เอฟ ซี เลขธูป เอฟ ซี อาจารย์ปัญญา เอฟ ซี สูตรล้าน เอฟ ซี แอด เอฟ ซี สามตัวนะคะเอาเขามีจับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเข้าไปนะคะแล้วก็มาโซกันนะคะทุกคนนะคะสัพเพเหระเนาะ อ่ะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะทุกคนเขามาเมาเลขน้ำกันจ้ะ <laughs> เมาเลขน้ำกันนะคะทุกคนเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดนะคะศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะศูนย์หนึ่งนะคะเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวนี่ให้ศูนย์หนึ่งเม็ดเดียวช่วงนี้ยังไม่ค่อยแตกนะคะทุกคนนะคะ อันนี้นะคะใครชอบก็กลับหัวเอานะคะแอดก็กลับหัวให้นะคะกลับหัวให้ เอฟ ซี นะคะไอ้พวกที่แอดติ๊กไว้แบบนี้นะคะเป็นตัวเน้นของแอดนะคะทุกคนเป็นตัวเน้นเนาะศูนย์หนึ่งนะคะเม็ดเดียวศูนย์หนึ่งเอามาจากตรงนี้นะคะเก้าหนึ่งมีแล้วเก้าศูนย์มีแล้วนะคะ นี่นะคะเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดเก้าหกสี่นะคะเก้าหกสี่หกนะคะทุกคนนะคะแอดกลัวมันมาตัวเดิมตัวเก่าเนาะ อ่ะมาดูนะคะเก้าหนึ่งแปดนะคะศูนย์เจ็ดสองนะคะเก้าหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสอง เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์เก้า เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดเก้านะคะเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้านะคะทุกคนอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าเลขทูปก็แปลงกันเอานะคะแปลงกันเอาใครที่ชอบนะคะไพ่มากับแปลงเอาค่ะแปลงค่ะวิชามากค่ะทุกคนนะคะส่วนมากนะคะ อ่าส่วนมากก็จะแปลงกันเอานะคะแล้วแต่บางวันแอดก็แปลงให้บางครั้งก็ไม่ได้แปลงค่ะแล้วแต่อารมณ์สายแปลงนอยกิจนะคะหกเจ็ดนะคะนอยพิเศษนะคะแปดเก้านอยปกตินะคะเจ็ดแปดนอย วี ไอ พี นะคะหนึ่งสองนะคะนอยกาชาดนะคะเก้าศูนย์นอยสามัคคีสองสามนะคะนอยพัฒนาหนึ่งสองนี่สำหรับสายรูดนะคะทุกคนนะคะ หลักร้อยนะคะสี่ห้าหกค่ะหลักร้อยสูตรแอดนะคะสี่ห้าหกไปกันต่อเลยนะคะกับสูตรหลานนะคะทุกคนนะคะอึ้งทึ่งจึ้งมากเลยนะคะสูตรเจ้าแม่นะคะแตกสามตัวอีกแล้วนะคะทุกคนนะคะสี่แปดหนึ่งตัวเน้นเลยนะคะ แปดห้านะคะสองห้าแปดนะคะทุกคนกาชาดนะคะฟาดห้าแปดพัฒนาแปดหนึ่งนะคะพัฒนาแปดหนึ่งเจ็ดแปดนะคะเข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนนะคะนี่เนาะ ที่เหลือก็เป็นตัวรูดนะคะที่เข้านะคะแปดนะคะ วี ไอ พี ก็เข้าเนาะ แปด โอ้กาชาดก็เข้านะคะแอดบริเขียนเนาะ แปดมีพัฒนานะคะมีพัฒนาพิเศษนะคะโอ้เขาซีหาหน่อยคุณได้แปดนะคะทุกคนนะคะสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวนะคะเจาะนะคะเข้าแปดหนึ่งพัฒนาห้าแปดกาชาดนะคะตัวเน้นนะคะแปดเจ็ดพัฒนานะคะ แปด แปดหนึ่งนี่ก็พิเศษนะคะแปดหนึ่งนี่พิเศษโอ้แสดงว่าหลายตัวอยู่เขาหลายอันอยู่ค่ะเดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนค่ะ มัวแต่ไปลุ้นนั้นมัวแต่ไปลุ้นลาวพัฒนาแน่เลยนะคะไม่ได้เขียน พิเศษนะคะพัฒนาพัฒนานี่ก็เริ่มเข้าแล้วบ่เพิ่งจะเข้าวันนี้หรือเปล่านะคะ วี ไอ พี โอ้กาชาดเกือบแตกสามตัวเนาะ กาชาดนะคะที่เข้านะคะทุกคนนะคะที่เข้าเนาะ เอามาดูแนวทางนะคะงวดประจำวันที่นะคะงวดประจำวันที่สิบแปดกันบ้างนะคะแอดมินจะให้ตัวไหนนะคะแอดนะคะทุกคนนะคะดูเป็นแนวทางกันไปเด้อค่ะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะสูตรแอดก็ดีสูตรร้านก็ดีนะคะดูแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะทุกคนมาดูกันนะคะแนวทางนะคะห้าเม็ดเดียวค่ะทุกคนห้าเม็ดเดียวเก้าสองห้านะคะเด่นนะคะเก้าสองห้าสองห้าเก้าห้าเก้าสองห้าหนึ่งนะคะทุกคนนะคะเก้าสองห้าเก้าห้าหนึ่งนะคะสี่เก้าสองแล้วก็ห้าหนึ่งแปดนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะตัวเจาะตัวเน้นอยู่ที่สองห้าเก้าห้านะคะเก้าสองห้าแล้วก็เก้าห้าหนึ่งนะคะวินนะคะเก้าสองหนึ่งแปดห้าสี่เจ็ดนะคะเก้าสองหนึ่งแปดห้าสี่เจ็ดนะคะห้าแปดค่ะทุกคนห้าแปดเจ็ดนะคะโอเลขถูกเลยนะคะห้าสี่ห้าสี่เจ็ดนะคะสองแปดสองแปดห้านะคะสองหนึ่งสองหนึ่งแปดนะคะสองสี่สองสี่เจ็ดนะคะเก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เก้าแปดนะคะเก้าแปดเก้าแปดห้านะคะเก้าสี่นะคะเก้าสองแปดค่ะทุกคนเอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะตัวนี้เป็นสูตรล้านสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า